นะครับผมมา
เอาเอา
บอล
ถือเจ้าอีกอันหนึ่ง
มาเอา
ปิด เอา กุญแจอยู่ในกระเป๋าพี่ กุญแจรถ
เอาบอลมาเอา
เอาแนวมาฝากได้เบ้ย นี่ก็เอาของมาฝาก ต้มอีหยังก็ ต้มอีหยังก็กินนะ
ต้มมักสาลีใส่ข้าว พากันกิน
แคบ
อยู่แคบ อยู่ประตู ประตูหลัง
นอน
ป้าอยู่แคบ มันมาแล้ว
บ่กล้ากัดดอก
บ่เป็นหยังบักลีโอ อีนั่นจังเป็นตาสั่ง
ตัวไหนตัวแดงนะบ่
ผูกไว้ก็ยังหลุยอยู่
ประตูหลัง ประตูหลัง
ประตูหลัง
แล้วกินข้าวต้มแล้วก็จะว่าบ่แดงทอด
แม่นเบิดนั่นล่ะ สามถุงนั่นล่ะ
เฮ็ดกับมันเข้ากับอันนั้น เขาบ่เข้าใจแล้วไปแจ้งบักตัวแดงเจ้า
เป็นหยังดอก ดอกดอก
และแล้วเราก็เห็นแล้วนะคะ ผู้ที่รับของโจร
เจ้ามีคดีได้นี่ เราเขามาฝากเนี่ย
โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ
โย จะรับของโจรจะมีความผิดไหน
นี่ค่ะ เอาแล้ว จักของโจรหรือของบ่โจรแล้ว เพิ่นเอามาให้ฮอดเฮือนฮอดซาน
บ่กล้าจับเจ้า เพราะว่าเจ้าสมุนหลายแต่หู
องค์ละหลักก็ดี
ทางหลังกัน
เราบ่กล้าจับ
โอ้ย
เฮ็ดแต่ฝากพ่อเอง
บ่
พ่อเองผู้ดีหนึ่งผู้ดีล่ะ
ปาด เฮ็ดอยู่หน้าน่ะบ่
แม่น
เอา ปาด
พ่อเอง
ปลูก
ไปขายเด้อ คันมันหลาย
เก็บรอบแรกมื้อนี้ละ
บ่ สุดยอดเลย
เบิ่งดูหั่นเบ้ เบิ่ง เพิ่นปลูกมื้อวานนี่ได้น่ะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
มื้อวานเก็บมื้อนี้
เออ บัก
ธรรมสั่ง
เอาเป็นก้อน เป็นก้อนแม่นบ่
ใหญ่ไวแท้
ปลูกมื้อวานนี่ มื้อนี้ได้เก็บแล้ว
โอ้ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบ้อเร่อเลย
เห็ดขาวบ่
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม เห็ดนางฟ้า
หนึ่งเนาะ
มะกล้วยนี่ก็ปลูกมื้อวานนี่นี่
บ่
มะกล้วยโพดโพหลาย มะกล้วยปลูกมื้อวานมาตลอด
มื้อวาน
แล้วก็ตามหมู่ข่อยได้หั่น <laughs> แล้วบ่ได้ขัดได้หั่น
เออ เออ พุ่นน่ะ
ตาก็บ่เห็นอีหลีเด้ แต่จะหัว
ใส่แว่นตาก็ยังบ่เห็นอยู่บ่
ตาแห้งมั่วอยู่ว่าตา
โอ้ย มันก็บ่ว่าแล้วเนาะ ผู้เฒ่าเว้ย บ่แม่นวัยรุ่น
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มใส่
นี่นะครับผม
ใส่หมากกันนะ
อันนี้ก็เป็นของที่
พอดีเลย
มีแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับผมที่แอบขโมยนะครับผม ผลผลิตของป้าแต๋นนะครับผม โดยการหลอกล่อนะครับผมให้เจ้าของเห็ดออกไปข้างนอกนะครับผม
ตอนบ่ายหั่นล่ะ เก็บบางตอนบ่าย ยังมีออกอีกอยู่
แต่สะออนนี่แหละเนาะ
สะออนนี่แหละเนาะ มันลึกว่า
เต็มอยู่
อ๋อ
ไปส่องเบิ่งกันยังหลาย
เห็ดนี่บ่
ไปส่องเบิ่งซุมออกอะไรก็มีอยู่เลย
มื้ออื่นเช้าพอดี
เฮ้ย จะซ่อมจอบร้อยเด้อ จะซ่อมจอบร้อยแล้วจุเท่าน่ะ
บ่เป็นหยังตรงนี้ นั่นอีนั่นมัน
มันแกงแซ่บอยู่บ่เบ เห็ดอันนี้แซ่บคือกันเด้อเนาะ
แซ่บ
แกงแซ่บ
เอา
ต้มยำ ต้มส้ม
กินแกงเห็ดซะเด้อมื้อนี้เด้อ
กินแล้วเนาะ สิแกง
เจ้ารู้สึกจังได๋ เจ้าลักของโจร บักมืดได้เป็นคนตัดคนแรกเลย บ่ หัวหน้ากลุ่ม เออ ลักตัดของข่อย สารภาพเรียบร้อยแล้ว
สอนแน่เนาะ
สารภาพเรียบร้อย
เจ้าก้อนเราเอามาปลูก
ฮะ 200
โอ้
200 ก้อนก็ออกแน่บ่ออกแน่
โอ้ สุดยอดเลย
เออ จังว่าโจรลักเก็บหั่นแหละ เออ
เขียดน้อยเด้ ได้กินอยู่บ่
เขียดน้อยก็ได้กิน
บ่
ข่อยไปก้านมา
บ่
แต่พูดทำบ่ได้แบ่งมาให้เจ้าเลย
เห็นอยู่
อ๋อ จะไปก้านติ
เออ
ได้ยิน
ไปก้าน เอฟซีก็ให้ แต่เพื่อวันศีลวันพระก็ยังก้านเขียดอยู่ ผิดอีกกัน
ผิดเบิดนั่นแหละ
แต่คนกินน่ะหลายให้ได้ แซ่ๆ อยู่คนกินน่ะ
กินนั่นแหละ
แต่คนถืกฮ้ายได้ซะ
คนถืกฮ้ายเหมือนกันนี่ล่ะ
เออ ก็เท่านั้นตั๋ว
ลุงเสือเด้ ลุงเสือภาษาเด้ เด้ แบ่งให้เพิ่นอยู่บ่
ยังไงเนี่ย แบ่งก็ได้นี่ เดี๋ยวมื้อเก็บอีกอยู่
เออ เออ
เก็บมาแต่มันเต็มถุงพอดี
เอา เออ เอาแบ่งใส่ถุง
ละหัวหน้าโจร
เจ้าหนึ่ง
จุดหมายปลายทาง
มันเผามาแต่
เอามาขายอยู่นี่
มาแต่งานทาสพุ่นบ่นี่
เออ มาแต่งานทาสมันเผา
อ๋อ มันเผางานทาสเบะ
มันเผางานทาส
แบ่งนั่นแหละ แบ่งนั่นแหละ แกแบ่งให้
สิไปอยู่บ่ วันที่ 24 เขาสิไปอยู่
บ่ไปเที่ยวทาสบ่ โอ้ย ไปบ่ได้แล้วเนาะ เบิ่งอีโพ
เออ แม่น
อยู่นำอีโพ
ว่าวันที่ 2 เพิ่นสิพาไปไหว้พระเก้าองค์ อาจารย์ก็
นี่เด้ แบ่งใส่นี่
ว่าสิไปนำเพิ่นอยู่
เขาสิไปวันที่ อันไปพระธาตุพนมก็ไปได้ ไป
ไปเบิดสู่ธาตุ
บ่
เก้าวัด
นี่แหละแบ่งแค่นี้แหละ ให้ลุงเสือกับภาษานี่
ยังว่าไม่ออก
มีถุงนี่ให้เพิ่นก็ได้ เออ นั่นล่ะ เพิ่นลงมาเอา ลูกเพิ่นโทรบอกแม่ลงมา
บอกแล้ว บอกแล้วแต่ก่อนมาพุ้นแล้ว บ่ทันลงมา
แกแบ่งให้ลุงเสือ
เวลาลงมาถ่ายคลิปก็บ่เห็นมา
เอามากล้วยเด้ มากล้วยเด้ แบ่งให้ลาวบ่ กล้วยนี่
แล้วแต่มัน
ซองนี้บ่
ไม่ยากดอก ไม่ปูคิ้วเขา
เอาไว้ให้พวกกินก็ได้
โอ้ นี่เด้ คันว่า
เพิ่นลงมา แบ่งก็จัง เพิ่นมากินนำกันก็ได้ดอก
บ่แม่นลงมาบ่ เสียมอเตอร์ไซค์
เสียมอเตอร์ไซค์ลงมาเหรอ
เออ
ก็คือ
แบ่งเลยยาย
บ่แหละ แล้วเฮาก็ขึ้นเมือวังหันลุงเสือ
นั่นล่ะรถลุงเสือ
เจ้าไปเบิ่งดูผลงานนั่น ปูกระเบื้องตูบิดน่ะ
เป็นได้อยากหัว
เป็นหยัง
กระเบื้องเพิ่น
เป็นหยัง
กระเบื้องสีดำ
แม่นบ่
ไปเบิ่งดูผลงานตูบิดนั่น
เปิดไฟให้เพิ่นเบิ่งแหน่
คือสร้างใหญ่บ่ เดี๋ยวเราไปดูผลงานพ่อเสือนะครับผม โอ้ เด้ นี่ก็ได้ นี่ซองนี่ก็ได้ โอ้ เพิ่นเอาลายนี่เนาะ เป็นลายแบบ คือจังลายหยกนะครับผม สีเขียวอ่อนๆนะครับผม มองในกล้องอาจจะออกสีขาวๆนะครับผม แต่ว่าถ้าเบิ่งจริงๆอะ ออกสีเขียวนะครับ สีเขียวนิลนะครับผม เปิดได้อยู่บ่ประตูนี่นะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ด้านหลังครัวนะครับผม โอ้ ด้านนี้ก็เป็นสีดำเลยพี่น้อง อันนี้ใส่สีดำเลยนะครับ พื้นครัว โอ้ ซิงค์ก็ขึ้นเอง ขึ้นเองบ่ล่ะ ฝีมือช่างเสือนะครับผม เดี๋ยวกำลังไปเปิด
ใช้ก่อน ในขี้ฝุ่นนั่นน่ะ แต่ว่าบ่แล้วจักเทื่อ
เอาก็
คนก็ไม่ได้เสือปูก็ว่าปูได้ไหน
โอ้
บักนู่นต้องใส่เกิบเข้าไป
มันเป็นจังดอก มันยังบ่แล้วอยู่
ขี้ฝุ่นยัง
ยังบ่แล้ว อ้าว มีเสือก็ปูงามเลย มันต้องเก็บของแบบนี้พร้อมมันบ่นี่
เออ ห้องจังซี่เขาเก็บจังซี่ล่ะ
มันสิงาม
กันฝุ่นกันอันนั้นพร้อม
โอ้ มันเก็บของแต่
ล็อกนี่นั่นของอันช่างบ้านวังเยี่ยมพุ้น ล็อก
โอ้
โอ้ ของช่างบ่นี่
ของมันช่างหลอดบ่
บ่ ช่างอันผัวเอื้อยแป
โอ้ โอ้ โอ้
เออ จักว่าชื่อหยัง
ของลุงเสือบ่มีบ่
เออ
ตุบิดบ่มี
ลุงเสือล่ะ
โอ้ นี่ตุบิด
โอ้ มันคั่วมันใส่
เสือรับเหมาอะ
สีดำมันจังเบิ่งบ่นี่
เป็นเนาะ
อันนี้ผู้ใดเฮ็ดอันนี้ ซิงค์นี่
ซิงค์ไผเฮ็ดนี่
น่าสิช่างเขาเจ้ามั้งนี่
อ๋อ พี่เสือเฮ็ดเป็นบ่นี่
อันนี้เป็นซิงค์ที่เฮ็ดขึ้นเองอันนี้
อ๋อ ลุง
แล้วก็ซื้อ เสือเฮ็ดเป็น แล้วก็ซื้อประตูมาใส่ ซื้ออันนั้นมาใส่
เออ ต๊ะ มันจะพ่นคือเฮ็ดจังซี่วะ
เดี๋ยวเราก็เฮ็ด
ฮะ
เดี๋ยวเราก็เฮ็ด
แม่นบ่
เบ๊ะ
นี่
เบ๊ะ เบ๊ะ
โอ้ยยาก
เอาคือมิดใช่ไหม
ปูได้การขนาดใด
ซิงค์ ซิงค์อันนี้ผู้ใดเฮ็ดนี่ ช่างทางใดเฮ็ดซิงค์นี่
ย่า อยู่นี่ซิงค์นี่ผู้ใดเฮ็ดซิงค์นี่
ตุบิดบ่
เออ
ฝีมือตุบิดบ่นี่ แม่นอยู่บ่เฮ้ย
เอา
เอาบ่นุ
แม่นตุบิดอยู่บ่
บ่ต้องเฮ็ดงามปานนี้
จักแล้วข้อยยัง
เอิ้นพญาพลมาเบิ่งเด้อ
ข้อยยังบ่ได้ว่าลาวเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้นะ ข้อยยังว่าช่างอื่นบ่ได้เฮ็ด
บอกพ่อน้องโอมมาเฮ็ด มาเบิ่งแน่ พ่อน้องโอมน่ะ
บ่ มาเบิ่งไงน่ะ
พ่อน้องโอมบอกว่าแต่สิมาปูซอยว่าซั่น แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นหน้า
แต่ว่าดีแล้ว
ของเพิ่นก็ทันแล้วอยู่
ดีแล้ว ดีแล้ว
เออ
คันปูมันเป็นจังซี่ จ้า มันก่อนจะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซอยปูอยู่ เพิ่นว่า มิดบ่ทันได้เห็น
ปูนก็บ่ได้ใส่หยังหลายนะของเขาเจ้าน่ะ
ลาวบ่ได้ปูหนา
พากันลอยมาหยังบาดนี้ อันนี้ปูยาแนวแล้วเด้อ ห้ามใส่เกิบเด้อ
มาดู
ฮะ
ห้ามใส่เกิบ
โอ้ย เบิ่งในยังหมองแท้พุ้นน่ะ
ก็มองแล้วก็เบิ่งสีกระเบื้อง
โอ้ ตัวบิดลาวปูนอันนั้นเลย พื้นมันได้ระดับ
แล้ว มันคือแตกต่างแต่พญาพลคือกองปูนห้าวอีหยังนี่
อันนี้เราใส่แต่ปูนกาวเลยนี่ ปาดแต่ปูนกาวแล้วก็วาง
ใส่อยู่หม่องมันหนานะ
เออ ก็ส่วนมากก็บ่ใส่
ฮะ
ปูระดับสูงบาดยังเบิ่งกับลุงเสือป๊าดว่าคือ
เพิ่นถามข้อยอยู่ ข้อยมาเอาสว่านมื้อนี้ โอ้ ปูกระเบื้อง บ่แม่นนั่นเทิร์นขึ้นเป็น 10 เซนบ่ เพิ่นว่า โอ้ย พู้นแล้ว
บ่ทนแต่ซื้อปูนแล้วว่ารุ่นนี้
โอ้ แล้วมาแต่เมื่อวางใดๆ เนี่ย วางข่อยมาแต่งาน
เพราะว่ามันดีแล้ว บ่อยากให้ บ่ให้พญาพลมาปูให้ละยา ก็สิเบิดค่าปูนตะพื้ตะพื้ เบิ่งแน่นี่ บ่ได้ปูหยังหลายลุงเสือน่ะ เบิ่งดูนี่
จักปูนกาว จักไอ้หยัง
แน่นก็แน่นบาดนี่
โอ้ย
ตายแล้วเนาะ
โอ้ย พ่อใหญ่พลละกองขุยตุนโลด ขุยแล้วขุยอีกอยู่ บักมืดผสมแล้วผสมอีกยังบ่ถืกใจอยู่
จังว่าละว่า ปาด รุ่นนี้คนผสมปูนตายแล้วว่า เพิ่นเบิ่งคลิป
โอ้ย ตะคนให้ยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาแท้ มันพอแล้วแต่เหิงก็ยังบ่แล้ว คาแต่ผสมปูน
ยังว่าเปิดเบิ่งคลิปยามใด จ้าแม่นเพิ่นสิก่อหยังกะดอก